จะฝึกสองรอบ รอบแรกเนี่ยให้คนที่หนึ่งเป็นเจ้าหน้าที่คัดแยก โดยการคัดแยกตามที่อาจารย์บอกดูการหายใจ นะหลังจากที่คัดแยกสีเขียวมาก่อนใครเดินได้ให้ออกไปที่ธงสีเขียว
หายใจ เช็คการหาย มันเป็น G R A B C ใช่ไหม
นะ แล้วหลังจากนั้นก็ประเมินการหายใจ
พอเป็นอุบัติเหตุหมู่พี่ก็ข้าม G R A ไปเลย
ถ้าไม่หายใจให้เปิดทางเดินหายใจ
ไปดู B ไปดูการหายใจคือเช็คปุ๊บ
ถ้าไม่หายใจเป็นสีดำถ้าเปิดทางเดินหายใจแล้วหายใจเป็นสีแดง
เช็ค ไม่หายใจปุ๊บเปิดทางเดินหายใจแล้วไม่หายใจ
หายใจเร็วหายใจช้าเป็นสีแดง
ดำเลย พอเปิดทางเดินหายใจข้างล่างเป็นแดง
หายใจปกติชีพจรเร็วมากกว่า
คำเขา
120เป็นสีแดง
คำจุดเดียวนะคำลงมา
หายใจปกติชีพจรน้อยกว่า120เป็นสีเหลือง ให้คนที่หนึ่งเป็นคนคัดแยก แล้วเพื่อนให้เป็นคนสะพายกระเป๋า ซึ่งบรรจุใบคัดแยกเอาใบคัดแยกเนี่ยเลือกสีตอนนี้สีที่อาจารย์เตรียมไว้ให้เนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะออกมาพับทุกรอบก็ดูในกระเป๋าให้ดึงไอ้สีแดงมาจะได้ไม่ต้องมาเสียเวลาพับเข้าใจไหมเธอก็ดูว่าไอ้ที่พับแล้วเป็นสีแดงเธอก็ออกมาแล้วก็คล้องที่แขนเอาด้านที่เป็นสีขึ้น คนที่หนึ่ง คัดแยกคนที่สองคล้องป้าย นะคะแต่ละคู่ให้ฝึกกับผู้ป่วยเนี่ยแค่3คน แต่ละคู่คัดแยก3คนพอคัดแยก3คนเสร็จแล้วก็อุปกรณ์ไปคืนอาจารย์ที่โต๊ะด้านหน้า นะคะอาจารย์จะฝึกแบบนี้ให้ครบทุกคนแล้วหลังจากนั้นหมุนกันรอบสองคู่เดิมให้เบอร์2เป็นคนคัดแยกให้เบอร์1เป็นคนใส่แท็กเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นทุกคนจะได้ฝึกคัดแยกทุกคนจะได้ฝึกใส่แท็กนะ ตอนนี้ผู้ป่วยจะแสดงอะไรบ้างผู้ป่วยจะแสดงการหายใจเอง เธอไม่ต้องมาถามอาจารย์หรือเธอไม่ต้องมาถามน้องว่าน้องหายใจเท่าไหร่
จำได้ไหมล่ะ
น้องหายใจไหมให้เธอก้มตาดูหูฟังแก้มสัมผัสน้องเองถ้าน้องนอนนิ่ง ยกเว้นน้องพูดรู้เรื่องดีเธอก็ไม่ต้องก้มใช่ไหม การหายใจผู้ป่วยจะหายใจเองนะคะแล้วก็ระมัดระวังด้วยถ้าเกิดผู้ป่วยนอนคว่ำการล็อกโลเธอไม่ต้องล็อกโล3คนอีกคนนึง stabilize ศีรษะอีกคนนึงจับไหล่กับสะโพกพลิกเลยระดับหนึ่งถ้ามีสิ่งกีดขวางให้สิ่งกีดขวางออกเท่าที่ทำได้ นะคะคู่หนึ่งฝึกคนไข้3คนแล้วเปลี่ยนรีบหมุน อาจารย์เปลี่ยนใหม่ดีกว่าน้องจะได้ฝึกด้วยเดี๋ยวเวลาไม่ทันอาจารย์เปลี่ยนเป็นคู่ละ2คน นะรอบแรกรอบ2ก็คู่ละ2คนเหมือนกันโอเคไหมคะเพราะฉะนั้นพี่ออกไปด้านนอก เข้าคิวไว้แต่ละรอบอาจารย์จะให้เข้ามา4คู่ออกไปเลยค่ะอาจารย์ไปไหนอาจารย์ป๊อกกับอาจารย์ใครอ่ะ เดี๋ยวอาจารย์ป๊อกไปไหนไม่มีคนดูคู่นั้นอ่ะ เดี๋ยวคู่นั้นน่ะออกไปก่อน ผู้ชายหญิงออกไปก่อนรอบต่อไปค่อยเข้ามาใหม่ ไม่มีอาจารย์ 35หรือยังคะ ดูหน่อยก็ เรา35เสมอกับพี่อะ เสร็จยัง Action
มีแต่เครื่องรีบให้เจอด้านหน้านะคะ ใครเดินได้ให้ออกมาตรงสีเขียวนะคะ ใครเดินได้ให้ออกมาตรงสีเขียวนะคะ
เร็วเร็วหมอขึ้นรถด่วนเลย ขึ้นรถด่วนเลย ซอยซอยปั๊มหัวใจบ่มีออกซิเจนบ่ รับเขาหน่อย
มีอยู่คนเดียวบอกให้ไปธงเหลืองเนอะ Action.
โค้ชจากคุณสิริพรนะครับ ผู้บาดเจ็บคนไหนที่สามารถเดินได้ครับ ผู้บาดเจ็บที่สามารถเดินได้แยกไปโซนสีเขียวเลยครับ ผู้บาดเจ็บที่สามารถเดินได้ขอแยกไปทางโซนสีเขียวครับ
มาเร็ว ว้าวมาเร็ว